มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
บริษัท จาโก ประเทศไทย จำกัด
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านนะครับพบกับผมนายสิริไพบูลย์นุสิริหานครับ
ครับผมภูนาถชุชมเป็นผู้ดำเนินรายการในรายการมอดไม้หมอนครับ
ครับท่านผู้ชมครับและวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับเราทางรายการได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะมาร่วมรายการกับเรานะครับก็คือคุณอรวรรณนะครับและคุณปิยวรรณนะครับจิราวรรณสถิตนะครับทั้งสองท่านนะครับจากบริษัทนะครับไทยทารานะครับเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรนวัตกรรมใหม่คุณต้นท่านผู้ชมครับ
ครับผม อืม
ที่จะมา พูดง่ายๆว่า
ครับ
เพิ่มพูนช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดีเลย
อืม ตกลงวันนี้นี่เราสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การเกษตรใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
ไม่ได้เกี่ยวกับนางงามหรืออะไร
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือคุณคิดว่าเป็นนางงามเหรอ
อ๋อ ไม่ผมจริงๆผมงงไง
อ่าฮะ
เอ้ยเครื่องไม้เครื่องมือการเกษตรส่วนใหญ่มันต้องเป็นผู้ชายใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่อยู่ดีๆผมมานั่งสัมภาษณ์เฮ้ยไม่ใช่นี่
อ๋อมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
เออ
เพราะว่าหนึ่งคนทำงานภาคการเกษตรส่วนใหญ่นี่ผู้ชายเพราะฉะนั้นต้องเอาดอกไม้ไปพูดคุยด้วยถึงจะคุยกันรู้เรื่องแต่ถ้าเอาผู้ชายไปคุยด้วยกันด้วยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่
เออ อ๋อ อืม เหรอเพราะผมสัมผัสตัวแทนขายหลายบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมไม่ค่อยเจอผู้หญิง
ฮะ อือฮึ
นะฮะไม่ว่าจะอุปกรณ์การเกษตรหรืออุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะผมจะเจอแต่ผู้ชาย
ฮะ ฮะ
นะวันนี้ก็เลยแปลกใจนิดหนึ่งไงว่าเอ๊ะเรามานั่งสัมภาษณ์เนี่ยถูกหรือเปล่าถูกรายการหรือเปล่า
อือฮึ อือฮึ ก็ถูกสิถูกรายการอือฮึ
นะ รอดไหมหนอแล้วรายการ
รอดไปหนอนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณออยกับคุณพลอยเนี่ยเขาแบบเต็มที่กับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรเพราะว่าไม่ทราบว่าบริษัทนี้เนี่ย มานานหรือยังตั้งมานานหรือยัง
เล่าประวัติบริษัทหน่อยใครก็ได้อะ
ได้ค่ะ
ตั้งบริษัทให้หน่อยฮะ
ก็คือบริษัทนะคะทำเกี่ยวกับพลาสติกและยางมากว่า50ปีนะคะแล้วก็
50 ปี
ค่ะก็ทำเกี่ยวกับพลาสติกและยางอย่างมีแบบว่าเริ่มที่รองเท้าแล้วก็มีพวกวัสดุก่อสร้าง A-line หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
ต่อมาก็คือ ด้วย ผ่านไปก็คือประมาณ7ปีที่แล้วนะคะเราก็เริ่มในภาคเกษตรค่ะก็เป็นเกี่ยว
ฮะ
อืม
กับพลาสติกและยางอีกเหมือนกัน
ก็คือพูดง่ายๆว่านวัตกรรมใหม่
แล้ว
ค่ะ
ที่ทางบริษัทเนี่ยได้ค้นคิดมาแล้วก็ทำมาแล้วคุณพลอยมีหน้าที่ในเรื่องอะไรบ้างฮะ
คือ
ก็จะดูแลพวกอุปกรณ์พวกเทปน้ำหยดนะคะระบบน้ำอะค่ะ
อือฮึ มันช่วยเหลือเกษตรกรได้ยังไงมั่งเนี่ย
ค่ะก็คือจะเพิ่มผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรื่อง สภาวะแวดล้อมเนี่ยมีผลต่อการเกษตรมากนะคะอย่างเช่นเอลนีโญซึ่งปีนี้คาดว่าจะมีประมาณเดือนสิงหาถึงกันยาเริ่มจะมีปัญหานี้เข้ามานะคะทำให้เราไม่สามารถควบคุมการผลิตได้แต่ถ้ามีระบบน้ำเข้ามาเนี่ยเราก็จะ
อืม
แก้ไขเรื่องตัวแปร
อืม
ความแห้งแล้งได้มากขึ้น
เท่าที่ฟังคุณออยพูดเมื่อกี้เนี่ยแสดงว่าบริษัทเนี่ยคือไม่ได้เริ่มต้นจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรถูก
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ไหม แล้วมันอะไรมันเปลี่ยนมาถึงต้องมาเริ่มผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
ค่ะ
ครอบครัวทำเกษตรด้วยไหมหรือไม่เกี่ยวเลย
ก็แบบว่าไม่เป็นคนที่แบบว่ามีใจรักทางด้านนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะก็คือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่โรงงานเนี่ยแต่ก่อนก็คือเป็นสวนมะม่วงมาก่อนแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนกลายเป็นโรงงานนะคะก็ทำเป็น
อ๋อ อืม อืม
รองเท้า
ครับ
นะคะอย่าง Red Apple เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่50ปีที่แล้ว
อืม
นะคะแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราได้เดินทางไปที่ต่างประเทศแล้วเราก็ดู
ครับ
เห็นเจอสายยางรูพุนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเราก็คิดว่าเออจริงๆที่บริษัทเราน่าจะทำได้ค่ะก็เป็นจุดเริ่มว่าโอเคมันเป็นเกี่ยวกับของเกษตร
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เป็น งานที่แบบว่าเราก็ค่อนข้างเชี่ยวชาญในเรื่องการผสม
อืม อืม
พลาสติกพวกยางนะคะก็เลยมีที่มาที่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ออก product มันขึ้นมาใหม่
แล้วก็ต่อยอด ใช่ค่ะ
ไอ้ท่อพลาสติกรูพุนอย่างเงี้ยไปใช้กับพืชหรือไปใช้กับอะไรบ้างฮะได้บ้างฮะที่ไปส่งเสริมหรือว่าไป
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับแปลงปลูกแปลงอะไรเกี่ยวกับเกษตรกรได้ยังไงอ่ะ
ค่ะก็คือตอนนี้นะคะถ้าพูดถึงมันจะมีอยู่ ในลักษณะการ แบบว่าใช้สำหรับพวกแปลงปลูกหรือระบบที่เป็นการให้น้ำนะคะจะมี2ตัวนะคะก็คือ
ฮะ ครับ
Rainforest เนี่ยจะใช้แบบว่าในการฝังดินได้ด้วยนะคะก็คือเป็นยางล้วนๆนะคะและอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้ำหยดที่ปัจจุบันเนี้ยถ้าสมมติเราปลูกอาจจะมีไร่มันไร่อ้อยนะคะแตงโมอย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ ครับ
น้ำหยดตัวนี้จะเป็นพลาสติกล้วนๆนะคะแล้วมันมีผลยังไงบ้างก็คือแบบว่าเพิ่มผลผลิตอย่างที่คุณพลอยเขาพูดเกริ่นนำไปเบื้องต้นนะคะ
ฮะ ฮะแล้วคุณพลอยผมถามจริงๆว่าณวันนี้เกษตรกรเนี่ยมาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงวิธีการทำวิธีการรดน้ำตอนนี้กำลังได้รับความนิยมหรือเปล่าฮะที่
โดยที่ลดต้นทุน ค่ะ
ค่ะ
ได้ทราบจากคุณพลอยมา
ก็ปัจจุบันนะคะตัว ในเมืองไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นเทปน้ำหยดมากกว่าเพราะว่าการลงทุนเนี่ยอาจจะต่ำกว่าตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นตัวสายยางน้ำซึมเนี่ยอาจจะแพร่หลายในยุโรปนะคะสามารถ
ก็คือพูดง่ายๆว่าระบบสวนเนี่ยมันต้องเป็นสวนผู้ดี
คือในเมืองนอกอย่างเช่นเราไปศึกษาดูงานที่อียิปต์ก็จะใช้สายยางน้ำซึมตัวนี้ค่ะ
อ่าจริงๆฮะ อือฮึ
ในการปลูกมะม่วงเหมือนกัน
ฮะ
ใช้สำหรับในการลักษณะการเกษตรเพื่อเศรษฐกิจนะคะแต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยจะ
อือฮึ
จะใช้เป็นตัวนี้มากกว่าเทปน้ำหยดนะคะ
นะฮะ
อืม
เพราะส่วนใหญ่ผมเห็นอยู่ส่วนใหญ่นะคุณต้นเป็นไร่มันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
คือตัวเทปน้ำหยดเนี่ยผมไม่ค่อยแปลกใจเพราะว่าผมจริงๆผมสัมผัสมานานแล้วนะแต่ว่าตัวเขาเรียกอะไรนะเนี่ยน้ำซึม
อือฮึ
สายยางน้ำซึม
ใช่ไหม มันค่อนข้างใหม่
อือฮึ
นะในเมืองไทยเทคโนโลยีค่อนข้างใหม่มากเลยไม่เคยเห็นนะแล้วนี้ความยุ่งยากในการติดตั้งเนี่ยถ้าเทียบกับตัวน้ำหยดหรือว่าเหมือนกัน
ค่ะ คล้ายคลึงกันค่ะ
คล้ายคลึงกันใช่ไหม
พวกนี้จริงๆจะถามว่ายากไหมถ้าสมมุติเรา เห็น ได้ไปดูอะค่ะพวกไล่ตัวอย่างหรือไม่ดูจากวิดีโอคู่มือเราอย่างเงี้ยนะคะจะรู้เลยว่าไม่ได้ยากกว่าที่คิดอย่างค่ะ
อืม ครับ แล้วมันคุมเรื่องปริมาณน้ำได้ไหม
พวกนี้อย่างที่แบบว่าเราได้ทดสอบมาแล้วนะคะอย่างตัวนี้จะต้องบอกว่าเป็นทางเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
ครับ อืม
นะคะมีการวัดระยะความสม่ำเสมออะค่ะก็คือในระยะ100เมตรแรกเนี่ยมีความสม่ำเสมอแบบสูงเลย
อืม อืม
นะคะแต่ว่าถ้ามากกว่า100เนี่ยก็คือจะลดหลั่นลงไปนะคะก็คือระบบเนี้ยน้ำซึม
อืม
Rain Forest กับไอตัวน้ำหยดไทยทาราเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะแต่ความแตกต่างเนี่ยก็คือว่าตัวนี้ทำมาจากยางและสามารถฝังดินได้
อืม โอ้โฮฝังดิน
ใช้ในส่วนแนวตั้งได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกน้ำหยดเนี่ย ก็คือจะเป็นเน้นพวกร่อย
ต้องใช้แนวนอนอะไรตามร่อง
ค่ะ
ตาม
ค่ะ
ก็
แปลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อานอนหมดนะครับคุณสิน
อ่าฮะ
ไม่ค่อยตั้ง <chuckles>
เออมันจะตั้งได้ไงกับคุณน้ำมันหยดนะ
ค่ะ
แล้วแรงดันขั้นต่ำต้องกี่บาร์
ค่ะตัวนี้จะมีเริ่มได้ก็คือพวกน้ำประปาทั่วไปเลยทำงานได้เลยใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดเรามาอธิบายเนี่ยอาจจะแบบว่า
อ๋อประปา อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาเทสก็จะมีตารางนะคะของสเปคที่แตกต่างไปแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดง่ายๆเลยทางผู้ชมทางบ้านเนี่ยเปิดเสียบเข้าก๊อกประปานี่คือใช้ได้เลย
อืม เพราะ
อือฮึ
ว่าพอบอกว่าฝังดินเนี่ยผมกลัวอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าแรงอัดของตัวดินด้วยนะมันก็ต้องใช้แรงดันที่ค่อนข้างสูงใช่ไหม
และ อืมค่ะ
และตัวหนึ่งสมมุติว่าในกรณี น้ำมันย้อนกลับ
อ๋อ
มันจะดูดดินอะไรกลับเข้าไปอุดตันท่อหรือไม่อะไรแบบเนี้ยนะผมแต่ดูแล้วมันไม่น่านะเพราะว่าความพรุนของตัวเนื้อเนี่ย
ตัว ค่ะ
มันละเอียดนะ
มันไม่เหมือนตัว
ใช่
อืมมันไม่เหมือนน้ำหยด
น้ำหยด
เทปน้ำหยดน้ำหยดมันจะ
นะฮะ
น้ำหยดนี้จะเทน
มีหัวอยู่ใช่ไหมครับ
ทางเดินน้ำกว้างหน่อยอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
บางทีมันอาจจะอุดตันแต่ตรงนี้
เข้าไปได้
มันจะพรุนไปหมดไงใช่
ค่ะ
ค่ะ
ไหม
แล้วอย่างความพรุนเนี้ยค่ะคือเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะคะก็คือออยอาจจะแบบแนะนำเพราะว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่นะคะตัวเนี้ยที่ใช้กับระบบรดน้ำต้นไม้เนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
นะคะเนื้อมันจะแน่น นะคะก็คือน้ำจะค่อยๆซึมออกมาเหมือนแบบว่าถ้าคนคิดไปก็เหมือนเหงื่อเวลาเหมือนผิวตอนนี้พอมันออกมานี่เหมือนเหงื่อออกนะคะเวลาทำงานใส่น้ำลงไปวืดค่อยๆออกมา
อืม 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 อืม
แต่ถ้าเกิดเราใส่ลมล่ะ
อืม
นะคะตัวนี้เรา
ในกรณีใส่ลม
ใช่พอใส่ลมเนี่ยฟองจะออกมาฟูฟูฟู
อืม
นะคะตัวนี้ก็เรียกว่าจะมีความละเอียดกว่าหัวทรายแต่ว่า
แต่เนื้อพลาสติกตัวเดียวกันใช่ไหมทั้งสองตัว
เนี่ยเดี๋ยวยังไงลองจับดูค่ะจะแยกลายผลิตนะคะตัวนี้จะแข็งตัวนี้จะนุ่มแล้วก็พอความนุ่มเนี่ยแล้วความพุนของสายเนี่ยอัดลมเข้าไปเนี่ยฟองจะออกมาฟูมากกุ้งปลาบำบัดน้ำเสียเนี่ยคือหนึ่งคือประหยัดแรงงานสองประหยัดพลังงาน
อืม นุ่มกว่า อืม อืม ครับตัวนี้ก็คือ
ค่ะเดี๋ยวเชิญดู
เกี่ยวกับลมเติมอากาศนะไปไว้ส่วนใหญ่ก็คือในบ่อกุ้งใช่ไหม
เป็นเติมอากาศใช่ค่ะ ใช่ค่ะบำบัดน้ำเสียค่ะ
ส่วนตัวนี้ในเรื่องของน้ำนะในเรื่องเกษตรนี่ก็สามารถที่จะใช้ได้กับผลิตภัณฑ์เรียกว่าพืชทุกชนิด
พืชทุกชนิด
สวนปาล์มสวนยางก็ใช้ได้คุณศิลป์นะ
ค่ะ
นะ
หรือว่าเป็นพวกอะไรนะมันสำปะหลังใช่ไหม
คือใช่ก็คือ
มัน
อ้อย
เท่า
สำปะหลัง
ใช้ได้
ที่ผมดูเนี่ยมันก็คือต้องดูพืชที่เหมาะสม
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าบางส่วนบางอย่างเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเจ้าตัวนี้ไปในพื้นที่ไร่มันสำปะหลังเนี่ยก็คือมันก็ไม่เหมาะสมกับการใช้กับคุณต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบน้ำหยดจะดีกว่า
อืม อืม อืมอืม
นะครับและอย่างหนึ่งผมดูหลายตัวเนี่ยคือพวกนี้ก็คือเป็นในส่วนหนึ่งก็คือ
อ่ะคุณศิลป์เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปดูผลิตภัณฑ์นะ
พูดง่ายๆว่าช่วยลด เอาช่วงหน้าเหรอไปดูดีกว่าผมยัง
มันยังมีหลายตัว
มีความสงสัยอยู่เลยผมจับอยู่เนี่ยดูแล้วดูอีกนะ
นะ พอดีเวลาหมดช่วงนี้นะเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
ฮะ